กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีครับผมทรงโจรแต่โดนใจครับผมกับนี่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านสนุกคานะครับผมวันนี้ชายพีมีนะครับรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมนะครับ จริงๆมาสองคันเลยนะครับ Fortuner นะครับแต่ผมเลือกถ่ายคันนี้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวอีกคันนึงถ่ายให้ดูนะครับนะครับคันนี้เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V Sigma โฟร์ ขับสี่นะครับผมนะครับเป็นระบบ โฟร์ Wheel ขับสี่นะครับผมนะไม่ใช่ สองจุดแปด นะครับเป็น สองจุดสี่ ตัว V นะครับผม นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นะครับ ราคานะครับ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน นะครับได้รถสวยไมล์น้อยเกรด A ไปใช้งานเลยนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นลูกค้านะครับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะครับใครหาอยู่นะครับสายพ่อบ้านสายครอบครัวนะครับผมนะ นะครับคันนี้บอกเลยนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันครับผม นะครับเริ่มต้นที่ตัวไฟหน้าเลยครับโคมไฟ bi-beam แอล อี ดี นะครับผม นะครับโคมไฟใหม่สวยเลยนะครับรอยขีดข่วนรอยแตกรอยครูดไม่มีเลยนะครับผมนะหน้าเลนไฟสวยนะครับไฟสว่างอยู่แล้วนะครับสำหรับ Fortuner นะครับผม นะครับด้านล่างครับผมของเขานะครับเป็นไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานนะครับฝาครอบสวยเลยนะครับนี่นะครับโครเมียมนะครับผม สวยครับหลอดไฟเป็น แอล อี ดี นะครับผม นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับสีสวยเลยนะครับสีตัวนี้นะครับดูแลรักษาง่ายครับผม นะครับใครที่หาอยู่ดูอยู่นะครับผมนะครับห้ามพลาดนะครับบอกเลยนะครับคันนี้ นะครับนี่ครับช่องลมกันชนหน้าครับผม นะครับดูครับฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะครับรถเพิ่งมาถึงมาตอนช่วงบ่ายๆนะครับผมนะตัวนี้ล้างทำความสะอาดใหม่อีกรอบนึงนะครับสวยกริบแน่นอนนะครับผม นี่ดูครับดูว่าไม่มีช่องไหนแตกหักนะครับผมนะเนื้อพลาสติกสวยนะครับผม นะครับสีไม่ซีดนะครับมีแค่ฝุ่นเกาะเท่านั้นนะครับผม นะครับล้างทำความสะอาดใหม่ขัดสีลงเงานะครับสวยถูกใจแน่นอนนะครับหน้ากระจังโครเมียมครับผม นะครับโครเมียมเงาๆเลยนะครับผมไม่มีนะครับคราบขี้เกลือนะครับคราบหมองคราบดำไม่มีขึ้นครับรวมถึงตัวโลโก้นะครับนี่เด่นๆชัดๆอย่างนี้เลยนะครับผม ดูครับสวยสภาพดีครับผม นะครับไม่มีรอยแตกนะครับผมเหลี่ยมสันตัวกันชนหน้านะครับคมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับชัดๆนะครับผม นี่ครับไฟตัดหมอกด้านหน้าซ้ายครับผม นะครับไฟสวยไฟเดิมนะครับฝาครอบนะครับสวยสภาพดีนะครับรวมถึงตัวเลนไฟหน้าด้านซ้ายนะครับผม นะครับรอยครูดรอยแตกรอยงาไม่มีนะครับผมนะ ชัดๆนะครับผมนะสวยครับดูครับฝากระโปรงหน้าครับผมนะตัวสีนะครับเงาฉ่ำเลยนะครับผมร่องรอยไม่มีนะครับลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องไปทำสีนะครับผม นะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นี่ครับดูเส้นฝากระโปรงหน้าครับผมนะคมๆสวยๆนะครับ เงาฉ่ำครับผมนี่ครับ สภาพดีครับ นะครับ ดูสีด้านข้างครับผมนะสีเสมอกันนะครับ ตัวสีกันชนกับตัวบังโคลนนะครับ ร่องต่างๆนะครับ แนบชิดสนิทหมดนะครับดองร่องไม่เกยไม่ดุ้งนะครับผมนะ ช่องฟงช่องไฟต่างๆนะครับ ผมนะ สวยเดิมนะครับบังโคลนครับผมดูครับสภาพ ร่องรอยไม่มีนะครับ คิ้วกันชนหน้านะครับ นะครับ คิ้วซุ้มล้อกันชนหน้านะครับ คิ้วบังโคลนนะครับผม นะครับ สวยเลยนะครับ ไม่ดุ้งไม่อ้านะครับ ผมนะรอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับ มาดูล้อแม็กกันหน่อยครับ แท้เดิมโรงงานนะครับแม็กอัลลอยนะครับ ทูโทนนะครับนะหน้าปัดเงานะครับผมนะคันนี้ได้แม็กขอบสิบแปดนะครับผม นี่ดูซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ คันนี้นะครับได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม นี่เดี๋ยวผมดูปียางให้ เออเมื่อกี้เห็นอยู่ไปไหนแล้ว นี่ครับ ดอกยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเดี๋ยวดูดอกยางหน่อยครับ เหลือๆครับผมนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม นะครับ แก้มยางไม่มีรอยแตกลายงานนะครับผมยางสวยสภาพดีครับยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผม มาดูโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับกระโหลกซุ้มล้อครับผมคีนๆอย่างนี้เลยนะครับเกลี้ยงๆนะครับผม ไม่มีรอยตัดรอยเคาะนะครับผมนะรอยเชื่อมของการทำสีไม่มีนะครับผม นะครับ ตัวรถไม่มีประวัติเสียนะครับนะโครงสร้างเดิมหมดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมช่วงล่างดูครับ เดิมสนิทเลยนะครับผมนะ นี่ครับสนงสนิมไม่มีขึ้นนะครับผมนะยางกันโคงกันโคลนอยู่ครบหมดนะครับหมุดยึดไม่มีหายนะครับผมพลาสติกมาเต็มล้อเต็มเต็มซุ้มครับผม นะครับ นี่เลยนะครับผมนะผมบอกเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวรถสวยเดิมนะครับ สภาพดีนะครับยางกันคงกันโคลนอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีรอยนะครับ โดนนะไม่มีรอยโดนหมาทงหมาแทะนะครับนะขออภัยครับนะครับรถส่วนบางคันนะครับ ชอบโดนแทะมานะครับผมนะเป็นรอยนะครับนะครับ บันไดข้างนะครับ ชายบันไดตัวรถนะครับ ตัวนี้ของแท้ติดรถนะครับ ผมเป็นสีบอลเทานะครับ สวยสภาพดีครับผม ตรงนี้อาจจะมีรอยเลอะหน่อยนะครับผมนะ นะครับล้างทำความสะอาดใหม่ได้นะครับผม นะครับ อาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมานิดหน่อยครับผม นะครับ ไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ ดูสีผิวพรรณด้านข้างต่างๆเหลี่ยมสันตรงมาตรงประตูนะครับ สวยเดิมหมดนะครับ ร่องนะครับ แนบชิดสนิทหมดนะครับ เข้ารูปเข้ารอยหมดนะครับผม นี่ครับกระจกมองข้างครับผม ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ ตัว V นะครับไล่กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผม ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ครับผม ฐานกระจกนะครับ สภาพใหม่ๆดำๆอย่างนี้เลยนะครับ ฝาครอบสวยครับผม สภาพดีนะครับ คิ้วรีดน้ำนะครับ ขอบประตูขอบกระจกนะครับ ดูนี่ ตรงๆนะครับผมนะ ตรงเป๊ะครับผม ไม่มีคดงอนะครับ เป็นโครเมียมนะครับผม เดินยาวไปเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังนู่นครับผมนะ ถึงบังโคลนนู่นเลยครับ นะครับ เอกลักษณ์ของ Fortuner เลยนะครับผมนะ คิ้วตรงนี้นะครับผม นะครับ สวยครับผม สติกเกอร์เสาประตูดูครับ ร่องรอยนี้แทบไม่มีเลยนะครับ ยางคงยางขอบกระจกต่างๆนะครับ สวยสภาพดีนะครับผม นะครับ ลูกค้าได้ไปก็ไปติดกันสาดเพิ่มก็ได้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆครับผมนะ กระจงกระจกแท้เดิมทุกบานครับผม นะครับ เดี๋ยวดูภายในตัวรถหน่อยครับผม ใหม่กริปนะครับผมบอกเลยนะครับสภาพภายในนะครับผมเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ นะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผมนะคลาสสิกเลยนะครับผมนะครับปรับไฟฟ้านะครับฐานบงฐานเบาะนะครับสวยใหม่หมดนะครับปีกเบาะนะครับ ไม่ยุบไม่หักนะครับผมนะนี่ครับตะเข็บดูครับไม่มีรอยปีรอยแตกนะครับ นะครับปีกเบาะดูครับผมนะเบาะสวยใหม่ครับผมสภาพดีครับรวมถึงนะครับเบาะผู้โดยสารด้วยนะครับผม นี่นะครับหนังนะครับไม่มีรอยแตกนะครับผมนะ นะครับสวยเลยนะครับรถไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับผม นะครับพวงมาลัยครับผม multifunction แล้วนะครับตัวนี้ cruise control มีให้ครบหมดนะครับผมนะนะครับระบบเกียร์ paddle shift นะครับผมนี่ นะครับสองข้างครับผมนะของแท้ของเดิมนะครับพวงมาลัยสวยนะครับสภาพดีครับผมนะหนังนะครับไม่มีรอยครูดรอยถลอกนะครับผม นี่ครับด้านบนนะครับเป็นลายไม้นะครับผม เดิมๆครับ นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องมาให้ดูเลขไมล์ครับผมนะของแท้นะครับผม ดูครับคันนี้เป็นระบบ push start นะครับผม นะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่นะครับเครื่องเดิมๆนะครับสตาร์ทติดง่ายครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ นะครับหน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับดูเลขไมล์ของแท้นะครับผม แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเท่านั้นนะครับผมนะ นี่ครับผมนะเครื่องยนต์เดิมๆครับผมลูกค้ามา test มาลองขับที่ร้านได้เลยนะครับผมนะมาดูตัวรถจริงได้นะครับ นะครับหน้าจอนะครับผมนะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมนะมาพร้อมกับตัวนะครับกล้องมองหลังนะครับผมนะตัวนี้กล้องแท้ติดรถเลยนะครับภาพสวยคมชัดนะครับผม นี่นะครับ สภาพดีครับผม นะครับแอร์ครับผมออโต้นะครับหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับผมนะนะครับในส่วนตัวหน้าจอครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างเอา เอส ดี card มาใส่ให้นะครับผมนะไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับผมนะครับ ดูนะครับระบบเกียร์โฟร์ครับผมนะเป็นระบบ part time นะครับผมตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับขึ้นเหนือล่องใต้นะครับผมนะทุกสภาพถนนนะครับไปได้หมดนะครับผมลูกค้านะครับ สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะครับผมนะใครไม่ชอบเครื่องยนต์ สองจุดแปด โฟร์ wheel นะครับมาดู สองจุดสี่ โฟร์ wheel ก่อนได้นะครับผม นี่ครับลายไม้ครับผมนะครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำแก้วกาแฟนะครับผมคอนโซลเกียร์นะครับผมสวยใหม่เดิมครับผมนะหัวเกียร์รอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับผม นะครับสวยเดิมสภาพดีครับผมนะ Eco Mode Power Mode นะครับดูครับใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผม สวยๆครับผมนะเก๊ะเก็บของตัวกลางนะครับผมนะด้านบนเป็นหนังนุ่มๆนะครับที่เท้าแขนนะครับผมนี่นะครับกล่องใหญ่เลยนะครับผมนะ อยู่บล็อกกลางนะครับผมลูกค้า สวยครับ คอนโซลหน้าดูหน่อยครับผมเป็นไงครับ นี่นะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยคราบด่างต่างๆไม่มีเลยนะครับผม นะครับใหม่กริปนะครับผมร่องรอยไม่มีนะครับที่วางแก้วน้ำครับผม นี่นะครับ วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็ได้แอร์ลงมาตรงนี้นะครับเพื่อนะครับช่วยเก็บความเย็นได้ดีเลยนะครับผม นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมนะนี่ใบสคบครับผมชัดๆนะครับ Fortuner สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะครับผมนะ Sigma โฟร์ ขับสี่ปีสองพันสิบเก้านะครับราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมนะเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมลูกค้าใครหาอยู่ดูอยู่นะครับโทรมาหาน้องพีได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สองนะครับ เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผม นะครับฝ้าเพดานนะครับผมรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับเพดานสวยใหม่สะอาดนะครับผม นะครับเกลี้ยงๆเลยนะครับผม นะครับที่บังแดดครับผมนะนี่มาพร้อมกับตัวไฟนะครับกระจกแต่งหน้านะครับผมไฟเพดานนะครับผมติดครบหมดนะครับไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับช่องเก็บแว่นต่างๆนะครับ สวยหมดเลยครับผมนะฝั่งโน้นนะครับก็มีนะครับผมนะไฟให้เหมือนกันนะครับผมนะครับแต่มือผมเอื้อมไม่ถึงนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ นะครับดูโครงสร้างตัวรถหน่อยครับ นี่ครับยางขอบกระดูกงูตัวนี้นะครับสวยเดิมหมดนะครับสวยสภาพดีเลยนะครับขอบยางใหม่ๆนะครับผม นะครับไม่มีรอยขาดนะครับสีเสากลางด้านในครับผมสีเดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมโครงสร้างแท้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถทุกคันตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดนะครับตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้เหมือนกันนะครับผมลูกค้า นะครับเช็คได้หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับผมนะเลขตัวถังนะครับผมเช็คได้หมดทั่วประเทศนะครับ นี่ครับโครงสร้างนะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับบานพับแท้เดิมหมดนะครับผม นี่ดูครับ หัวน็อตครับผมไม่มีรอยถอดนะครับผมนะเนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับฉลงฉลากสติกเกอร์ต่างๆดูครับเข้า บี Quick ด้วยนะครับผม <laughs> นี่ครับ เสากลางด้านในนะครับเหลี่ยมสันขอบบันดงบันไดนะครับมีพลาสติกกันลุ่งกันรอยให้ด้วยนะครับผมนะนี่ตาโตโยต้าของแท้นะครับแผงประตูครับผมใหม่กริปนะครับร่องรอยไม่มีครับผมตรงนี้ได้เป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ สวยเลยนะครับกระจกออโต้สี่บานด้วยนะครับผมนะปัดโทนะครับผมนะ <laughs> นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับผมนะคิ้วประตูประตูต่างๆสวยเดิมหมดนะครับสภาพดีครับผมนะสภาพโดยรวมสวยมากครับผมนะ Fortuner คันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับผม นี่ครับสีเงาฉ่ำเลยนะครับตัวรถสีสวยนะครับผม สภาพดีนะครับผม นะครับเดี๋ยวดูภายในห้องผู้โดยสารแถวสองหน่อยครับผมเป็นไงครับ สภาพเบาะดูครับผม สวยใหม่กริปนะครับผมนะร่องรอยไม่มีนะครับผมนะเบาะสวยเบาะใหม่เลยนะครับที่เท้าแขนนะครับนะมีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วนะครับผมนะนี่ นะครับผม นะครับห้องผู้โดยสารกว้างๆนะครับผมนะ อ้าวแสงแสงหายไปไหนแสงเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมเปิดประตูฝั่งนู้นนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้คู่หน้านะครับผมนะ นะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับผมนะขออภัยนะครับ นี่ดูครับแผงประตูนะครับด้านหลังขวาครับผม สวยเดิมใหม่นะครับนี่ครับขอบบงคงบางโคนสีต่างๆนะครับรอยต่อของการทำสีไม่มีนะครับผม นะครับตัวรถสวยสภาพดีเลยนะครับ นะครับดูล้อแม็กหน่อยครับผม หลังขวานะครับ นี่อาจจะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยครับผมลูกค้า นะครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผม ดอกยางสวยโครงสร้างนะครับกระโหลกซุ้มล้อหลังขวานะครับเดิมหมดนะครับผมนะนี่คัสซีนะครับเลขตัวถังครับผม นะครับเดี๋ยวเลขตัวถังนะครับไปดูตรงนะครับแผ่นเพจอีกรอบนึงก็ได้นะครับจะได้ดูชัดๆนะครับผมนะครับตรงนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับคัสซีนะครับผมนะเดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผม นี่ครับรอยต่อตัวกันชนนะครับผมนะแนบชิดสนิทหมดนะครับสีเสมอนะครับเรนไฟท้ายหลังขวานะครับรอยครุฑรอยถลอกไม่มีเลยนะครับผมนะรอยแตกรายงานไม่มีให้เห็นครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผมนะสวยเลยนะครับ นะครับไฟทับธงทับทิมต่างๆตัวกันชนหลังนะครับสวยหมดนะครับสภาพดีครับผม นะครับไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับเหลี่ยมสันฝาท้ายคมๆนะครับผม นี่ครับคิ้วโครเมียมฝาท้ายครับผม ของแท้ของเดิมเลยนะครับ ร่องรอยแทบไม่มีนะครับผมนี่ครับ ใหม่ครับ สัญลักษณ์ Sigma โฟร์ นะครับผมนะ นี่ครับกล้องนะครับถอยครับผมนะของเดิมของแท้นะครับ ติดรถเลยนะครับผม นะครับสวยสภาพดีครับผมนะครับสภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ Fortuner คันนี้นะครับ ฝาท้ายครับผมเปิดไฟฟ้านะครับผมนี่ เสียงเงียบๆนะครับผมนะไม่มีนะครับเสียงของตัวฝาท้ายของโช้คฝาท้ายเลยนะครับผม เสียงเอียดเสียงคูดอะไรไม่มีนะครับผมนะ นี่ครับภายในนะครับผมนะห้องนะครับด้านหลังนะครับห้องเก็บสัมภาระนะครับผมนะครับถ้าขนของนะครับผมนะก็เอาเบาะแขวนขึ้นอย่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่านะครับขนคนนะครับก็เอาเบาะลงมานะครับผมนะเพิ่มจำนวนนะครับที่นั่งไปในตัวนะครับเบาะแถวสองนี้ครับก็สามารถพับขึ้นไปได้นะครับเพิ่มพื้นที่ได้อีกนะครับผมนะสำหรับขนของนะครับหรือว่านะครับโดยสารแค่สองคนนะครับต้องการพื้นที่ขนของนะครับผมนะก็จัดไปได้เลยนะครับ นะครับภายในครับผมนะขออภัยครับมืดหน่อยนะครับผม แสงจะหมดนะครับ เนี่ยแต่เห็นอยู่นะครับนะชัดอยู่นะครับ นะครับไม่มีคราบสกปรกสกปรกนะครับผมนะที่มันทำความสะอาดยากๆเลยนะครับผมสวยสภาพดีหมดนะครับขอบยางเข้านะพลาสติกปิดแผงตั้งท้ายดูครับ สวยใหม่เลยนะครับผม นะครับดูโครงสร้างตัวรถนะครับขอบรางน้ำต่างๆดูครับจุดเม็ดอาร์คนะครับผม ตรงนี้เดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมลูกค้า นะครับเชื่อมั่นเชื่อใจได้เลยนะครับรถที่สนุกคานะครับคัดเกรดนะครับผมนะเข้ามาแล้วนะครับผมทุกคันนะครับผมดูโครงสร้างหัวน็อตครับผมบานพับฝาท้ายไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับสนิมไม่มีขึ้นเลยนะครับผมนี่ ดูครับสภาพสวยใหม่นะครับผม นะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยถอดเลยนะครับผมนะ นี่ครับเนียนๆสวยๆครับผมรถไม่มีประวัติเสียนะครับ นะครับจุดเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับรอยเชื่อมต่างๆดูครับเดิมหมดนะครับจากโรงงานนะครับผมสภาพนี้นะครับ นะครับโช้คฝาท้ายนะครับ นะครับแผ่นปิดฝาท้ายต่างๆนะครับสวยเดิมสภาพดีหมดนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนลูกค้าใครหาอยู่นะครับ add ไลน์ add เบอร์โทรมาได้เลยนะครับผมนะโทรมาครับผมนะเดี๋ยวจะทักข้อความมาก็ได้ครับผม นะครับถูกใจก็โอนจองจัดจบได้เลยนะครับนะครับบังโคลนหลังซ้ายนะครับเหลี่ยมสันตรงประตูต่างๆดูครับ สวยหมดครับผมล้อแม็กนะครับยึดเบรกสี่ล้อนะครับผม นะครับล้อแม็กอาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยครับผมนะครับ แต่สภาพโดยรวมแล้วสวยนะครับสภาพดีครับผมคนทรงโครงสร้างต่างๆนะครับเดิมหมดเลยนะครับผมนี่นะครับให้ดูฝั่งนี้หน่อยครับนี่จะได้ชัดๆหน่อยครับนะสว่างหน่อยครับ นะครับภายในภายนอกภายในครับผมนะภายนอกสีสวยภายในสะอาดนะครับไม่สกปรกนะครับผมนะ สวยสภาพดีหมดเลยนะครับ นี่ครับผมนะเบาะนะครับยกขึ้นได้อย่างนี้เลยนะครับผมนะเพิ่มพื้นที่นะครับผม นี่ครับ ดูครับผมนะเสากระจงกระจกต่างๆนะครับสติกเกอร์ดูครับ สวยๆเดิมๆนะครับคิ้วรีดน้ำนะครับขอบกระจกโครเมียมนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับผมนะมือเปิดประตูนะครับพร้อมตัว smart key นะครับผม นะครับโครงสร้างครับผมนะเสานะครับ เสากลางด้านซ้ายครับผมดูหัวน็อตครับผมไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับผม ทั้งด้านบนทั้งด้านล่างนะครับดูครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผม นะครับเก๊ะด้านบนนะครับเป็นคูบ็อกนะครับผมนะช่วยเก็บความเย็นได้ด้วยนะครับผมนะครับเอกสารตัวรถนะครับพร้อมโอนเลยนะครับผมนะสมุดเล่มดงเล่มดำอยู่ครบหมดนะครับผมลูกค้า นะครับมาดูตัวรถจริงได้เลยนะครับผมนะอยากดูตรงไหนอยากชมตรงไหนนะครับผมนะครับ ได้หมดครับผมลูกค้าไม่ติดเลยนะครับผมนะยินดีให้บริการเลยนะครับผมสำหรับ Fortuner คันนี้นะครับผม นะครับสนใจนะครับผมมาดูตัวรถนะครับที่ร้านสนุกคาถนนร่มเกล้านะครับร้านเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมนะร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยลูกค้าอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับผมนะ นะครับเลยมีนบุรีมานิดเดียวครับผมนะแยกไทยวัสดุมีนบุรีนะครับผมนะตรงมานะครับผมหรือว่าลูกค้ามาจากลาดกระบังนะครับก็เลยนะครับมมหาลัยเกษมบัณฑิตแล้วก็ยูเทิร์นกลับครับผมเจอร้านแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับนี่มาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ดูห้องเครื่องครับผมนะ รถไมล์แปดหมื่นเก้าพันโลครับผม นะครับสภาพนี้เลยนะครับผมนะ สวยใหม่กริปนะครับผมนะเครื่องยนต์ จี ดี Engine Boost นะครับ Super Power นะครับขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับผมนะขับสี่ โฟร์ wheel นะครับผม นะครับห้องเครื่องสวยใหม่กริปเลยนะครับหม้อกงหม้อกรองต่างๆโครงสร้างตัวรถดูครับชุดคันหน้านะครับผม นะครับขายึดไฟหน้าต่างๆไม่มีรอยเชื่อมนะครับไม่มีรอยซ่อมนะครับผม นะครับคานหน้านะครับผมนะคานหม้อน้ำบนกลางนะครับ แท้เดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผม นะครับสวยใหม่สภาพดีนะครับ เดิมๆครับผมนะดูนะครับหม้อน้ำนะครับผมของแท้เลยนะครับนี่ ครับขายงขายึดต่างๆกระปุกน้ำยาหล่อเย็นดูครับ ไม่มีรอยแตกรอยหักนะครับท่อยางต่างๆนะครับสวยเดิมหมดนะครับผมนะแคมลงแคมรัดดูครับ นะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับอันนี้แค่ฝุ่นเกาะเท่านั้นนะครับผมนะเนี่ยครับ ล้างทำความสะอาดดงเงาใหม่อีกรอบนึงนะครับสวยกว่านี้มากๆครับผมนะผมบอกเลยนะครับผมนี่นะครับขายึดไฟหน้านะครับไม่มีรอยแตกนะครับผมนะ ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับฐานแบตเตอรี่ดูครับไม่มีรอยคราบน้ำกลั่นลงไปกัดนะครับผมนะให้เป็นสนิมนะครับผมไม่มีรอยผุรอยก่อนนะครับ นะครับแบตเตอรี่ไฟเต็มครับผมนี่ครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมดูครับท่อยางต่างๆชุดสายไฟนะครับใหม่กริปนะครับผมนะเครื่องยนต์นะครับไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับผมฉนวนกันความร้อนหลังเครื่องดูครับไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับกระโหลกซุ้มล้อสีเดิมนะครับผมนะ นี่ครับ สวยครับผมนะแผงจิ้งหรีดดูครับใหม่กริปนะครับผมนะไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดนะครับน็อตยึดฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยถอดเลยนะครับผมนะ ใหม่นะครับผมนะสวยทุกจุดเลยนะครับ Fortuner คันนี้นะครับผม นะครับซับในบางโคนนะครับผมนะนี่ครับแผ่นเพจครับผมเลขตัวถังนะครับลูกค้ากด stop นะครับผมเราเอาเลขตัวถังไปเช็คประวัติได้เลยนะครับผมนะลูกค้า เพื่อสร้างความมั่นใจเพื่อสร้างความเชื่อใจนะครับผมนะ นะครับแต่ผมบอกเลยนะครับลูกค้าเชื่อใจมั่นใจได้เลยนะครับนะออกรถที่น้องพีออกรถกับสนุกคานะครับผม นะครับฝากระโปรงหน้าครับผมแท้เดิมหมดนะครับ เนี่ยครับรอยซีลต่างๆดูครับผมนะ นี่ครับจุดกดลงไปแล้วเป็นรอยเล็บนิ่มๆอย่างนี้นะครับผมนะเดิมหมดครับผมนะแท้นะครับแน่นอนครับผมฉนวนกันความร้อนครับผมนะสภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมมีแค่ฝุ่นเกาะเท่านั้นนะครับที่เหลือดูครับผม นะครับร่องรอยนะครับไม่มีเลยนะครับนะหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวฉลากคำเตือนฝากระโปรงหน้าอยู่ครบหมดนะครับผมนะ ของแท้นะครับผม นี่ครับ สวยใหม่สภาพดีครับผมกระโหลกซุ้มล้อหน้าขวานะครับนี่ เอ บี เอ บี เอส ระบบไอเสียต่างๆเดิมหมดนะครับผมกระปุกน้ำมันเบรกดูครับขาวๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีรอยถอดรอยแกะแม้แต่นิดเดียวนะครับผมนะดูครับ ฝากระโปรงหน้าของแท้นะครับปั๊มตาโตโยต้าตรงนี้เลยนะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมลูกค้าถ้าดูไม่ชัดมาดูตัวรถจริงนะครับผมนะแต่ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าในคลิปนี้ผมนะครับพยายามถ่ายให้ทุกซอกทุกมุมพยายามให้ถ่ายชัดที่สุดนะครับผม นะครับ การันตีคุณภาพเกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมนะใครหาอยู่ดูอยู่นะครับสนใจนะครับโทรมาครับผม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาน้องพีได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Fortuner สองจุดสี่ โฟร์ Wheel นะครับผมนะตัวนี้เป็นตัว V นะครับผมนะครับขับสี่ครับผมรถปีสองพันสิบเก้านะครับราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์เพียงนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมสีบรอนซ์เงินสวยใหม่นะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดน้องพีต้องขออภัยด้วยนะครับผมกดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ